ตืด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 อ๋อเมฆไหม สุดยอดเลย โคตรงามอ่ะ เป้เบิ่งในเปียง
ครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 16 นาฬิกานะครับผม ก็คือ 4 โมงแลงนะครับ มาถ่ายเบิ่งธรรมชาตินะครับผม ฝนกำลังสิมา เบิ่ง โอ้ เมฆนี่ดำแลมาพู้นล่ะครับผม โอ้ ตกแน่นอนนะครับคืนนี้ ฝนแฮงแน่นอนนะครับ ก็ ละถ้ารับมือครับผม ก็มื้ออื่นก็สิมีฝนอีกนะครับผม ราวๆจัก 70% พู้นแหล้ว ก็บ่แตกต่างจากมื้อนี้ดอกเบิ่งทรง ครับ มื้อนี้สิไปตลาดนะครับผม ก็เลยมาถ่าย วิวให้เบิ่ง โอ้ เห็นวิวงามคักก็เลย โอ้ แต่ถ่ายลงดีแท้ว่ะ มาเก็บภาพนะครับ บรรยากาศดีๆตอนแลงนะครับ ก่อนที่ค่ำมืดนะครับผม คืนนี้เชื่อว่าฝนน่าจะตก แฮงนะครับผม พรำๆ นอนหลับฝันดีแน่นอนนะครับผม สำหรับผู้ใดเลิกงานแล้วนะครับผม ผู้ใดบ่ทันเลิกงานก็ สิรู้สึกชุ่มฉ่ำอยู่แล้วนะครับผม บรรยากาศในเปียง
ว่าในเปียง
เป็นบึงแถวๆบ้านนะครับ บึงแถวบ้านก็ บ่ได้ไปถ่ายไสเนาะ ก็มีแถวบึงนี่ล่ะนะครับผม ที่เป็นคอนเทนต์ให้นะครับผม รอบตัวเราคือจั่งเพิ่นว่านั่นล่ะ เบิ่งปลาอีจอกก็หลายหลายนะครับ เก็บภาพบรรยากาศ โอ้ เสียงเขียดเสียงหยังก็หลายครับช่วงนี้ฝนรินเนาะ ตอนนี้ก็บ่ทันได้รินดอก เดี๋ยวไปตลาดกลับมาผมเชื่อว่าน่าจะตกแฮงแน่นอนนะครับ ครับผม มื้อนี้ก็บ่มีหยังมากมายครับผม ก็มาเก็บภาพบรรยากาศครับผม ก่อนตะเว็นสิตกดินนะครับผม ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ